พี่โหดเปล่าน้องโหดครับโหดครับโหด
ได้10คิวโอ้ตบมือเลย
ไม่ใช่10คิว15คิว
สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับแหมช่วงนี้ GM เอาของมาขายเยอะมากเป็นกิจกรรมใหม่นะครับไม่รู้กิจกรรมอะไรแหละแต่ถ้าทุกคนนะครับต้องการไอเทมตัวไหนไม่รู้จะเติมร้านไหนดีนะครับขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไว้หน่อยครับร้าน Power Pay นะครับร้านนี้ตาเติ้ลการันตีคุณภาพเปิดให้บริการมาแล้วกว่า 7 ปีนะครับเติมถูกกว่าเติมเองเติมง่ายเติมไวด้วยนะครับที่สำคัญเปิดตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดครับคุณผู้ชมถ้าใครต้องการจะเติมแอดไลน์ไปได้เลยครับ @powerpay นะครับหรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมแล้วก็ตอนที่ทุกคนเติมเนี่ยอย่าลืมใส่สนับสนุนช่องผมด้วยนะครับผมจะได้มีผลงานนะฮะ มาครับคุณผู้ชมตอนนี้เข้ามาในเกมแล้วนะฮะวันนี้เราก็มาแต่งตัวไก่สุ่มแบกทีมนะครับกับคอนเนตไก่สายเติมนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็ตั้งใจจะมาเปิดไมค์คุยกับเพื่อนร่วมทีมนะแต่ว่า การ capture ของผมครับมันภาพค้างภาพกระตุกเป็นหาอะไรของมันก็ไม่รู้วันนี้นะฮะ <laughs> ถ้าราคาแบบบาท2บาทนี่ผมซื้อไปแล้วเนี่ยแล้วแม่งเสือกแพงไงแล้วเสือกมาพังโอ้โหจบจัดแล้วทีมนี้นี่ผมสุ่มเจอเมื่อเกมที่แล้วนะครับผมแล้วน้องเขาพูดจาน่ารักดีก็เลยมาเล่นกันต่อนะฮะแล้วน้องเขาเป็นโกนใต้นี่เป็นโกนตาตูนนี่ส่วนผมเป็นโกนคอนนี่คอนเต่าวัน <laughs> แม่สำเนียงใต้แปลกๆนะไม่มีตัวลงนะทุกคนนะแถวนี้สวยเลยได้ฟาร์มสบายครับอุ้ยแล้วเพื่อนยิงใครอ่ะ มีเสียงปืนโอ้ยมีเท้าขึ้นกับเพื่อนโอ้ยใจเย็นวัยรุ่นพี่มาแล้วน้องๆพี่มาแล้วมันอยู่ไหน บอกพี่บ่าวได้ไหม วันนี้ไงผมเจอมัน ตาเอ๋ มาดิ ยิงไปเจตพัดยิงไปเจตพัดมาดิ <laughs> ยิงรอแล้วทีมนี้แม่งโค้ชผมดีมากนะวิ่งตามผมดีจัดเกมเมื่อกี้ผมโชว์โหดไปไงผมฆ่าไป7 คิวแต่ก็ตายอยู่ดีนะ <laughs> แบกไม่ไหวนะครับผม มาเดี๋ยวเกมนี้จะโชว์โหดให้น้องๆดูละกันเจอโทก้อนละมาสวยไปครับ ตอนนี้ของครบแล้วนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราล่าคนเลยละกันไม่มีปืนสลิงนะถ้าปืนสลิงนี่ได้เลยอะ เว้ยแต่มีตัว ก็ดูเอาคมไม่คมอ่ะ คนยืนนิ่งๆแม่งยังยิงโดนหัว ไม่ใช่ใครก็ทำได้นะแบบเนี้ยบอกเลย แล้วฝั่งนู้นอุ๊ยมีตัว ดาวไปดิ จะบอกนายนี่ก็ยืนนิ่งอ่ะ <laughs> ทำไมมันยืนนิ่งกันเยอะจังวะแล้วมันยิงกันด้วยนะข้างหน้า มีปะเดี๋ยวผมซูนมันเลยละกัน เฮ้ย วิ่งไปไหนไม่ยอมได้หยี เหมือนติดโซเนียนะเมื่อกี้เนี้ย นี่ไงตายไปข้างในน่าจะมีอีกครับคุณผู้ชมนี่ไงโทก้อนครับ มาให้เพื่อนเลยละกันไปเดี๋ยวผมไปซุนข้างในต่อมันยิงกันอยู่นะตัวนี้น่าจะหนีออกมา
Okay.
อุ้ยมันห่างตาผมไม่เห็นว่ะมันห่างตาผมไปเห็นเมื่อกี้ ในบ้านหลังนี้ทุกคน นี่ไง มาดิ ขอมองด้วยหางตา แค่หางตาก็รู้ว่ามีเธออยู่ เรียบร้อยครับผม5 คิวเข้าไปแล้ว อุ้ยตรงพื้นมีเท้าข้างบนครับ แป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวศูนย์มันให้ เนี่ย นี่ไงเห็นแต่งตัวไก่ไม่ใช่อะไรนะทุกคนนะ อย่าไปนั่นนะอย่าประมาทเด็ดขาดเพราะว่าผมไม่ได้โหลดทรัพยากร <laughs> จะเห็นคนในแมปแต่งตัวไก่เกือบทุกคนเลยอุ้ยแล้วมีสั่นตรงไหน ขึ้นก่อนอันดับแรกคนนี้บ้านนี้น่าสงสัยจัดนี่ไงจริงๆด้วยบ้านหลังนี้ครับ ว้าว ปึ๊บ มาเด้ ไอ้วก่อน ทำเลยโอเค7 คิวครับคุณผู้ชมบนแมป26 คนนะ เสียงมอไซค์เหมือนเสียงมอไซค์นี่ไง ไม่ยอดยาหยีขี่ไม่ดูตามมาตะเรือ ล่วงไปดีล่วงไปอีกหนึ่งครับคุณผู้ชมตามไปซ้ำมัน ตายไปออกจากเกมไปวัยรุ่น ได้ปืนสลิงอุ้ยมีตัว ปึ๊บ
เฮ้ย
ไปสปีดไป
โอ้ไปว่าโดนเนอะ
ปึ๊บอีกที ล่วงอีกหนึ่ง น้องๆไม่ต้องเสียงดังน้องๆน้องๆไม่ต้องกรี๊ด
โอ้โหมาเลยเล่นก่อน
พี่โหดอยู่แล้วตรงนี้น่าจะมีนะดูจากทรงวิเหรียญเราโคตรเยอะขอไปซื้อของแป๊บ เกาะสี่ก่อนเลยอันดับแรก แทนโดดไปเพื่อฉุกเฉิน
โอ้นู่นนู่นนู่นเห็นเลยเห็นเลยเห็นเลย
เฮ้ยไหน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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนวะหลังกำแพงไหนวะ
เห็นเลยเห็นเลยเห็นเลย ขึ้นฟอร์มก่อนเดี๋ยวมันยิงเพื่อน
น่าจะตรงนี้นะครับโดนเรายังไม่วิ่งฮะ
อยู่นู่นนี่
มันเห็นจริงปะเนี่ยเพื่อนเฮ้ยวิ่งแล้วคอนเทนเนอร์ข้างหน้าครับคุณผู้ชม
อยู่ มันอยู่ด้านหน้าบน
ตามล่ามัน
นู่นเลย เออปีโก้นะกิ้วก็กิ้วมั่ง
ตามล่าไอ้หน้าหนอนเฮ้ย ขึ้นป้อมหนึ่งตัวเพื่อนระวัง
ต้องตัวอยู่
เฮ้ยสองตัวนี้ว่าแป๊บนึงนะ
พี่ผมอยากได้คิวมั่ง
ไปไหนรุ่นไปไหน อุ้ยเกือบแตก ไม่ตายเฉย ระเบิดถึงไหมวะ ระเบิดกิน หลายวอฮะ
ไม่มีใครกล้า
เราถึงแบบนี้ไม่รอดเพื่อนชาร์จแล้วครบให้น้องเดี๋ยวพี่ครบให้
เราบอกมึง
ดาว
ไปว่า
บนหนึ่ง
มันเป็นแบบนี้
ตายจะตาย ทำก่อนอย่ามัวคุยกันน้องอย่ามัวคุยกัน <laughs> เอามันก่อนเอาอะไรเนี่ย ยิงไป
มันว่าวิ่งมาตรงผมก็โดกเลยพี่
ลงไปมัน วิธีตัวเนี้ยที่ตัวเนี้ย ไม่รอดครับตัวนี้ไปฮะ บุกตัวหน้าก่อน บนป้อมตัวหนึ่ง มันปิดทางขึ้นครับต้องสลิงไป
เดี๋ยวผม
ปึ๊บ
น้อยแหละไป
แต่เอ๋ไม่ยอดยาหยี มาดิ หมดตี้ครับมาเฮ้ย
รุ่นตายแล้วมันฆ่าผมได้บ่
เพื่อนโดนตรงไหนวะ โดนหลังเข้าเหรอไม่รู้ตัวไหนนะครับยิงเพื่อนเรา
ก็ยิ่งลมเลยมันนะว่ามีเพื่อนมันมาชุบ
นี่ไง
โอ้ยโอม เสียงดังนั้น
ปึ๊บ มาดิ แล้วไม้เพื่อนหอนๆยังไงไม่รู้วะ <laughs> อยู่ด้วยกันแน่เลยแล้วเปิดไม้สองคนใช่ปะแค่ผมโดดสลิงน้องก็ว้าวอะคิดดู
โอ้คิวเลย
วายมีตัวลงข้างหน้า ปึ๊บ จะไปไหนดาวหนึ่ง
อยู่
มาดิ
พี่ผม
อุ๊ยยิงกันขวามือครับ
อยู่มั้ง
แป๊บนึงนะ ขอจุบเพื่อนก่อนใจเย็นๆเว้ย
เล่นเกม
ไปเกิดปะ ไปที่ดีๆนะ ไปดีนะน้อง <laughs> เดี๋ยวขึ้นหลังคาก่อนแล้วกันคุณผู้ชม มันยิงกันแถวเต็นท์นะ
แม่นั่นสิ
นี่ไงเต็นท์นี่ไง แป๊บนึงผมวางไอ้วอลกันหลังไว้ก่อนวะผมเสียววางไม่ทันไปผมบุกเต็นท์เลย มาน้องตามมาน้องตามมา ตามมาสอนพี่ด้วย อยู่กับพี่น้องไม่ต้องกลัว
Okay.
ตรงนี้แวบๆวาย อุ้ยจิบหายแล้วสองตัว สองตัว ใจเย็นวัยรุ่น โอ้ บนคว้างระเบิดมาได้วะเฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง พันยาก่อนนะใจเย็นแม่งสามตัวเลยลุมผม ใครจะอยู่ก็อยู่เหอะผมไปแล้วไปแล้วไปอยู่แล้ว <laughs> วิ่งไอ้ทิ้งวิ่งไอ้ทิ้งวิ่งอย่างเดียว แป๊บนึงนะ ต้องหาแนวจู๊ก่อนครับขึ้นหลังคาก่อนเลยอันดับแรกมีตัววิ่งตามมาสั่นตูดอยู่เมื่อกี้เนี้ยนี่ไง ยังไงเราไปรุ่นเถอะอุ้ย จิบหมาแล้วขวาเข้า ดีนะดีนะ แล้วไม่ถล่มผมด้วยดิ เว้ยวัยรุ่นใจเย็น ไอ้วอหมดแล้วด้วย แล้วมันถล่มไม่เลิก อุ้ย อุ้ยไม่ดาว เอ้ยเพื่อนเราดาวแทน สองตัวครับตรงนี้ผมเข้าไอ้วอก่อน เอาไอ้วอก่อนอันดับแรกโอเค แล้วเพื่อนเราดาวหมดเลย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ไปเดี๋ยวซ้ำเกาะแป๊บซ้ำเกาะแป๊บใจเย็นเกาะเราขาวดำหมดเลยตอนนี้เกาะเราดำหมดเลย นะครับ ตัวปะใครยิงมันล้มอ่ะ ชุบแล้วกันชุบได้มั้ง ไปครับคุณผู้ชมเหลือ5คนสุดท้ายเอ้าเหลือ3คนได้อยู่ได้อยู่ ไม่ใช่แม่งอยู่ตรงตู้ชุบนี่นะผมไม่กล้าไปตู้ชุบเลยวะเสียววะ เดี๋ยวเราเอาเลยแล้วกันนะเพื่อนนะ3ตัวเอง นี่หัวเนาะอุ้ยขึ้นมา7แล้ว แต่ป้อมแล้วกันครับคุณผู้ชมน่าจะทำเลยดีสุดอยู่ในวงด้วย เฮ้ยมีตัว อาติโซเนีย ไม่รอดนะแบบนี้ตายไปหนึ่ง มีอีกไหมมีอีกไหม นี่ไงวิ่งมาแล้ว ตาย2ตัวสุดท้ายเพื่อนเอาหน่อยมีเท้าขึ้น สวย มาดิ มาดิ โอ้โห ไก่ใส่เติมโชว์โหดไปดิ แต่งตัวไก่แล้วไงอ่ะก็เด่นไก่นะเว้ย <laughs> แต่งตัวไก่แล้วมันไก่จริงไงประเด็น โอ้โหแรง Diamond 3นะครับคือผมไม่ค่อยได้เล่นนะทุกคนนะนานๆเล่นที ช่วงนี้ไปติดเกมบอลฟีฟ่าใคร1-1ได้โอเคคุณผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาไปเท่านี้ใครอยากดูผมคุยเปิดไมค์กับเพื่อนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะผมก็ตั้งใจจะทำแบบนั้นแหละทุกคนแต่ว่าการ์ด capture มันพังอ่ะ มันไม่ทำไงนะแล้วแม่งเสือกแพงด้วยจะซื้อก็ต้องคิดแล้วคิดอีกว่าจะซื้อรุ่นไหนดีอะไรแบบนี้นะครับผมก็รออีกนิดนึงแล้วกันนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมทุกคนบ๊ายบาย